จานนี้จะเป็นแกงคั่วสับปะรดหอยแมงภู่นะคะ อืม น่าทานมากๆเลย แกงคั่วกับแกงเผ็ดแตกต่างกันยังไงแก แกงเผ็ดเนี่ยเขาจะมีหน้ากะทิที่แตกมันที่เป็นน้ำมันลอยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานหรือแกงแดงนะ แกงเผ็ดจะเป็นลักษณะนั้นแต่แกงคั่วจะไม่แตก เป็นน้ำมันเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องผัด ส่วนที่สองก็คือหลักๆนะ ก็จะมีการเติม ปลาย่าง หรือกุ้งแห้งป่นลงไปในพริกแกงด้วยนะคะ จะเพิ่มความหอมในเนื้อ นะ แล้วก็ส่วนใหญ่แกงคั่วเนี่ยจะไม่ใส่ใบโหระพา แต่ถ้าจะมีการแต่งกลิ่นรส จะใส่ด้วยใบมะกรูดหรือไม่ใส่ก็ได้ แต่มักก็จะใส่กับ ไม่เชิงหรอกก็ใส่ผักผลไม้ปกตินะ ก็ บางอันก็จะใส่ผักบุ้ง แต่เราจะเห็นแกงคั่วบ่อยๆก็คือใส่พวกผลไม้นะคะ วิธีการทำง่ายมากๆ เราก็ ขอของกบใช้กุ้งแห้งนะ ไม่มีปลาย่าง ก็เอากุ้งแห้งไปแช่น้ำร้อนก่อน แล้วเอามาตำนะคะ สะเด็ดน้ำเอามาตำ กบแบ่งส่วนหนึ่งมาสำหรับใส่ในน้ำแกง จะได้เป็นตัวๆ จะได้สวยๆ นะ แล้ว เราก็ตำไปกับพริกแกง ถ้าใครมีพริกแกงเผ็ดอยู่ใช้ได้ นะ เอาพริกแกงเผ็ดตำกับกุ้งแห้งก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ตำตำเข้าด้วยกัน พอตำเข้าด้วยกันเสร็จ ตั้งกระทะใส่หัวกะทินะคะ เอาพริกแกงเราเนี่ยไปคนแค่พอละลาย ไม่ต้องผัดให้ให้ขึ้นน้ำมัน นะ ใส่หอยแมงภู่ ใส่แมงภู่เนี่ยกบใช้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ ก็ unfreeze มาแบบแช่แข็งธรรมดาเลย unfreeze ไว้ ใส่ลงไปให้อุ่นก่อนพร้อมกับกุ้งแห้ง นะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ นะคะ น้ำมะขามเปียกนะ ใส่น้อยๆก่อนในเบื้องต้น พอกะว่า หอยแมงภู่เนี่ยอุ่นแล้ว สุกแล้ว ก็ใส่สับปะรดลงไป จังหวะที่ใส่สับปะรดเนี่ย รออึดใจประมาณ สามสี่ นาที ให้น้ำสับปะรดมันออกมานะคะ เราจะได้ในน้ำเนี่ยมันจะมีความหวานหอมหวานของสับปะรด แล้วเราค่อยมาแต่งปรุงรสทีหลัง พอปรุงรสเสร็จเราก็ปิดไฟก็ใช้ได้เลย นี่ very good นะ มันจะต้องเห็นเป็นแบบนี้ ฉีกใบมะกรูดใส่นิดนึงเพื่อความหอมนะคะ นี่ ต้องมี จุ้น นะ มีสับปะรด แล้วมีข้าว อ่ะ ไข่ รสชาติคือจะมีความหวานของสับปะรด นะคะ มีกลิ่นของกุ้งแห้ง มีความหวานของหอย และแกงคั่วเนี่ยจะไม่เผ็ดนำนะ จะออก จะออก อ่า กลมกล่อมนะคะ เผ็ด เผ็ดอ่อนๆ มีความเปรี้ยว ความ ความเค็ม ความหวานอยู่ในตัว ทานข้าวสวยร้อนอร่อยเลยนะ ขนมจีนก็อร่อยนะ